สวัสดีครับ พบกับเซเบียเช่นเดิมนะครับ อยู่ที่บริษัท Isuzu นครหลวงสาขาธัญบุรีคลองสิบนะครับ ก็พบกับเซเบียก็ต้องพบกับรถหล่อคันนี้นะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะเป็นรถตัวใหม่รุ่นพิเศษนะที่ เป็นรถคันแรกของโชว์รูมดีกว่านะครับ คันนี้เป็นรุ่น X Series นะครับ สองจุดสอง Speed นะครับ เป็นรุ่นพิเศษของตัวเตี้ยของเรานั่นเองนะครับ เพิ่มความดุดันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้ X Series มาโลโก้นะครับ กระจังหน้าสีดำเงาตัดด้วยโลโก้แดงมีสเกิร์ตรอบคันมาให้นะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กรมดำนะครับ ขอบ สิบหก นิ้วนะครับ ราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ มีให้เลือก สอง สีก็คือสีขาวที่เซลเบียกำลังพามาดูอยู่กับสีดำนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจครับ อยากได้รุ่นพิเศษ หรือว่าอยากแต่งแบบไหนก็ลองทักมาสอบถามมาได้นะ เดี๋ยวคันนี้ เซลเบียจะเอาไปแต่งที่ร้านกมลการยางนะครับ ลูกค้าเลือก จัดแต่งเองนะครับ เลือกล้อลายล้อแม็กจัดส่งได้นะครับ ลูกค้าเลือกลายล้อ เอ็ม เค เดี๋ยวความสวยงามจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเซลเบียจะมาถ่ายรูปอัปเดตให้ลูกค้าอีกทีก็ฝากกดติดตามเพจเซลเบียนะครับ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook นะครับ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามก็ได้เซลเบียมีรถสวยๆมารีวิวให้ลูกค้าตลอดเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษต้องบอกว่าชุดแต่งเรามาจากโรงงานไม่ได้มีการติดตั้งอะไรเพิ่มเติมมาให้นะครับ ได้แบบนี้เลยกระจังหน้าตัดด้วยสีดำแดงนะครับ มีสเกิร์ตรอบคันมาให้แล้วนะครับ คันนี้คุ้มครองตัวรถให้ด้วยนะครับ จากโรงงานเลยมีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่มีโครงการที่จะออกรถก่อนปีใหม่หรือว่าหลังปีใหม่ครับ ลองทักมา สอบถามกับเซเบียได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด หก สอง นะครับ อยากได้รุ่นไหนหรือว่าอยากได้ทรงไหน รถตอนเดียว รถแคบรถ สี่ ประตูเตี้ย สี่ ประตูสูงนะครับ หรือว่าจะเป็นรถครอบครัวรถ MU-X นะครับ ก็มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ ดอกเบี้ย MU-X พิเศษนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กระบะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ฝากแคมเปญดีๆจาก Isuzu นครหลวงสาขาธัญบุรีคลองสิบด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ